สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ นี่ว่าเป็นยังไงนะคะ อุ้ย ดอกดาวเรืองสวยนะคะ สวยเข้ากับองค์ปู่เลยนะคะ นี่ สวยงามมากนะคะ อ๋อ เอาฟางมาใส่ เขาใส่ฟาง ใส่ฟางเหรอ ใส่ข้างบนเหรอ ถึงโดนดอกไม้นี่ โดนดอกไม้หักเลย สวยมากเลยนะคะ FC นะคะ ผ่านดอกดาวเรืองแล้วก็ ไปประจวบเหมาะเจาะนะคะ สวยงามนะคะ รุ่งเรืองนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ อย่าลืมเอาเพลงมาเปิดให้ฟังเนาะ นี่นะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ พ่อจะเทศหยัง อ๋อ ขยันแท้ พ่อฟื้นขยันจริงๆ สวยมากนะคะ FC มุมนี้สวยจริงๆ นะคะ นี่นะคะ ช่างดีมา
รถช่างตั้มนะวะ
ช่างตั้มมานะคะ FC นะคะ สีทองโดนแสงก็งดงามมากเลยนะคะ FC อัปเดตให้ดูอีกนะคะ โอ้ย ช่างกินมาม่าเลยเหรอ กิน ฮะ เหรอ <laughs> ว่ากินมาม่า อันนี้ก็ทำบันไดขึ้นแล้วนะคะ FC นะคะ แต่ยังไม่ได้เทปูนนะคะนี่ อันนี้ก็ทำบันไดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวก็รอปูนนะ วันนี้ก็จะทำฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะ ก้อนเมฆตรงนี้ก็พ่นสีแล้วนะคะ สีขาวนะคะ มาดูพ่อพื้นขยันแต่เช้าเลย ใครพาเอามาล่ะพ่อ ใส่รถอะไรมา
ใส่รถไทยบ้านนอกเด้อ
อ๋อ เอาใส่รถไทยบ้านนอกมา เพราะว่าเวลามันโดนน้ำมันก็จะได้นี่เนาะ มันจะได้ชุ่มอยู่ตลอด แต่ตอนคนเอาใส่ <laughs> เอาใส่แบบไหนทำไมเป็นแบบนี้นี่ สวยทุกต้นนะคะ FC นะคะ พ่อฟื้นก็ขยันจริงๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ